โอ้พวกเขานอนกันเป็นระเบียบมากเลย ถึงเวลาต้องจัดการหน่อยแล้ว ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะพวกเด็กขี้เซา โอ้ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนั่นมันสัญญาณไฟไหม้เหรอ อรุณสวัสดิ์นักเรียนทุกคนหวังว่าจะหลับฝันดีกันนะอรุณสวัสดิ์ครับคุณวอลเลส ทุกคนไม่ได้มาที่นี่เพื่อมานอนกันนะ ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยฉันจะไม่มานั่งดูแลทุกคนตอนกำลังสอนอยู่หรอกนะเข้าใจใช่ไหมเข้าใจแล้วครับโอ้สงสัยลูกสาวตัวน้อยของฉันจะฝึกทั้งคืนจนนอนหลับไปพร้อมคอมพิวเตอร์เลยมั้งเนี่ย เด็กดี การนอนมันก็สำคัญเลยนะงั้นนอนต่อเถอะจ้า อืมด่านใหม่แล้วเหรอเนี่ยขนาดตอนที่เธอหลับอยู่ยังคิดถึงเรื่องการเรียนเลยน่ารักจังเลยเขาจริงจังปะเนี่ย อย่าทำให้เธอตื่นนะ นี่มันไม่แฟร์เลยอะเงียบๆเลยนะ แชมเปี้ยน อีสปอร์ต ในอนาคตเขาก็มาเรียนกันที่นี่ทั้งนั้นแหละ รีบเข้ามาเซิร์ฟเวอร์เดียวกับฉันสิ เล่นให้สนุกนะจ๊ะลูกรัก เยี่ยมมากเลยเชด อีธานนายเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย พวกมือสมัครเล่นนี่นะนี่ฉันต้องกดปุ่มไหนอะนายก็ search Google สิฉันกำลังทำสงครามอยู่เห็นไหมฉันยุ่งอยู่นะอ่าฮึมอีธานทำไมนายไม่ชนะเกมนี้สักทีล่ะผมไม่รู้จะใช้ท่าไม้ตายยังไงอะครับแต่ฉันอธิบายให้นายฟังไปแล้วนะนายต้องกดขึ้นแล้วก็ขึ้นอีกรอบจากนั้นก็ลงแล้วก็ขวาแล้วกดปุ่ม X เข้าใจไหมเข้าใจครับ นั่นมันอะไรอะ เยี่ยมเลยฉันทำได้แล้วล่ะต้องขอบคุณวิดีโอนี้นะ ห้ามโกงเลยนะแบบนี้นายไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนหรอกแต่ผมไม่ได้นะซินดี้ลูกเป็นยังไงบ้างจ๊ะลูกชนะหรือยังยังเลยค่ะหนูติดด่านนี้มาตั้งนานแล้วอะใจเย็นก่อนลูกรักเดี๋ยวพ่อช่วยหนูเองดูสิหนูต้องเดินเข้าไปในป่าแบบนี้นะใช่แล้วหนูว่าหนูเข้าใจแล้วค่ะอ้าวเสร็จแล้วหนูก็ต้องเปิดความสามารถที่สามแล้วหนูก็โจมตีได้เลยเลือดเขาลดแล้วล่ะพวกเราต้องชนะแน่นอนเย้พวกเราชนะแล้วล่ะเย้เยี่ยมมากเลยแบบนี้หนูสมควรจะได้เกรดดีๆไปเลยนะขอบคุณมากเลยนะคะพ่อฉันก็นึกว่าพวกเราจะต้องมายกน้ำหนักกันนะเนี่ยจริงด้วยอะทุกคนสนใจทางนี้หน่อยฟังให้ดีแล้วจำไว้เลยนะถ้าพวกนายอยากจะเป็นเกมเมอร์ตัวจริงพวกนายต้องมีนิ้วที่แข็งแรง อีสปอร์ต ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งงั้นพวกเราก็จะต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อจะไปต่อสู้กับคู่ต่อสู้ด้วยการคลิกเพียงไม่กี่ครั้งว้าวแข็งแรงมากเลยอะ เฮ้ยน่าเบื่อสุดๆเลยพอละใจเย็นๆกันก่อนนะ ตอนนี้พวกนายไปเริ่มได้เลย เตรียมตัว ระวัง ไป วิชาพละของนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยมักจะแตกต่างจากคนธรรมดาเล็กน้อย แต่ดูเหมือนมันจะเหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าต้องวิดพื้นด้วยนิ้วของพวกเขาแบบเนี้ย เยี่ยมมากเลยลีโอ สู้ต่อไปนะ ว้าว อีธาน ผมจะต้องเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดให้ได้ ผมนี่แหละตัวจริง ไม่มีอะไรมาหยุดผมได้หรอก น้ำหนักอันนี้มันแค่จิ๋วเดียวเอง เป็นอะไรเล่า <laughs> พวกเราเหนื่อยขนาดเนี้ย ส่วนเธอมัวแต่เล่นกับที่กดป๊อแปะเนี่ยนะ มันง่ายเกินไปหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ ฉันก็เห็นด้วยนะ เดี๋ยวฉันไปจัดการเอง แบบเนี้ยมันไม่ทำให้หนูเก่งขึ้นหรอกนะ ต้องแบบนี้สิ ถึงจะแฟร์หน่อย ลองที่กดป๊อแปะอันนี้ดีกว่าจ้า มันเบาสบายกว่าเยอะเลย อะไรเนี่ย คู่ต่อสู้ของฉันเก่งมากเลยอะถ้าฉันแพ้ต้องไม่ได้เข้ารอบตัดเชือกแน่ ฉันปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วนะ ในเกณฑ์ที่สำคัญแบบนี้คุณไม่ยอมให้อะไรมารบกวนคุณแน่นอน ฉันแพ้แล้วอะนี่มันไม่แฟร์เลย มีคนย่างบาร์บีคิวแถวนี้ด้วยเนี่ย ว้าววิก สงสัยเกมของนายจะร้อนแรงมากเลยนะ โอ้ไม่นะ ทำไงดีเนี่ย ทำไงดี คอมพิวเตอร์ฉัน ใครก็ได้ เอาที่ดับเพลิงมาหน่อย เร็วๆนะ แฮะ พวกขี้แพ้ แบบนี้ใช้มือข้างเดียวก็ชนะพวกเขาแล้ว ไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้หรอก ขอบคุณนะคะพ่อสำหรับน้ำอัดลมพวกนี้ แบบนี้หนูก็ไม่ต้องไปยุ่งหาน้ำอัดลมอีกเลยล่ะ เพื่อหนูเลยจ้า ผู้ชนะตัวน้อยของพ่อ รักพ่อนะคะ ใน อีสปอร์ต บางครั้งผลของเกมก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เหมือนกันนะ นี่กดสิ คุณวอลเลสครับ ผมอยากได้เมาส์ใหม่นะครับ อันเก่ามันพังแล้วอะ นายมีปัญหาตลอดเลยนะอีธาน ตอนนี้มีเมาส์เหลือแค่อันเดียวแหละ เอ่มนี่มันเมาส์จากยุคไหนกันเนี่ย เขาไปขโมยมาจากฟาโรห์เปล่าอะ นายมีปัญหาหรือไง เอ่อ ไม่ครับ ทุกอย่างโอเค ขอบคุณนะครับ ฉันไม่ปล่อยให้พวกซอมบี้พวกนั้นมาจับฉันได้หรอก ทำไมตัวละครของฉันมันไม่เดินเลยอะเมาส์ฉันพังอีกแล้วอะเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ โอ้ หนูเลือกอันที่หนูชอบได้เลยนะ มีหลายสไตล์เลยล่ะ จริงปะเนี่ย เขาล้อฉันเล่นหรือเปล่า ว้าว มีเพียบเลยอะ โอ้ว่าแต่อันไหนของฉันเนี่ย ฉันยังเล่นเกมนี้ไม่จบเลยนะ ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ ฉันก็เป็นอาจารย์ใหญ่ที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ตัวละครของฉันจะตายแล้ว ไม่ ฉันแพ้แล้วล่ะ อุ๊บ ไม่เป็นไรหรอกนะลูก ฉันต้องเริ่มเล่นใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย อีธาน นายช่วยบอกฉันได้ไหมว่าหน้าไหนอะ หน้าที่สิบเจ็ดไง เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ เออเจอแล้วล่ะ ฉันเตรียมตัวสอบนี่มาตั้งสองสัปดาห์เลยนะ ฉันเรียนรู้สูตรมาเยอะเลยด้วย นายน่าจะลองฝึกให้เยอะกว่านี้อีกนะ ทำไมพวกเขาตื่นเต้นกันจังเลยอะ นี่นักเรียนทุกคน อรุณสวัสดิ์นะจ๊ะซินดี้ การสอบจะเริ่มแล้วล่ะ ลูกสาวของฉันและหนึ่งในพวกนายจะได้เริ่มกันก่อนเลย หลายคนนั้นก็เป็นนายก็แล้วกันนะ อีธานไปที่ห้องกันเลย ไม่ ไม่เอาแบบนี้นะ เธอเป็นตัวจริงของเกม Mortal Kombat เลยล่ะ ฉันว่านายต้องทำได้แน่นอนน้องชาย แต่เอานี่ไปด้วยนะ เผื่อไว้ก่อน เอานี่ไปนำโชคด้วยก็แล้วกัน นายน่าจะต้องใช้มัน ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะทุกคน มาสักที ฉันรอนายตั้งนานแล้ว ฉันไม่จับมือกับนายหรอกนะ ก็ได้ก็โทษทีนะ <laughs> นี่นายจริงจังหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้ต่างหากที่เขาเรียกว่าจอยเกมอะแต่ฉันก็มีอันเดียวนี่นามันใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ย นี่อันใหม่ของนาย เอาไปแล้วก็เลิกบ่นได้แล้ว เริ่มกันได้แล้วนะ ฉันต้องชนะแน่นอน ฉันเรียนเรื่องนี้มาจากคุณวอลเลสเลยนะ พวกเขาพยายามกันอย่างหนักเลยล่ะ ฮะ เลือดฉันไม่ลดง่ายๆหรอกนะ ฉันน่าจะเลือกตัวที่เก่งกว่านี้หน่อยนะ โอ๊บ นั่นมันเสียงกระดูกใครหักหรือเปล่าอะ ดูเหมือนว่าเกมนี้จะจบลงแล้วล่ะ ก็ไม่นะ เธอต้องชนะฉันแน่เลย จากนั้นก็จัดการเลย ยินดีสำหรับผู้ชนะด้วยนะ ซินดี้ หนูเก่งที่สุดเลยจ้ะ ซินดี้ หนูเป็นที่หนึ่งเสมอเลย แบบนี้ต้องมีหนทางอีกยาวไกลในเส้นทาง อีสปอร์ต แน่นอน รอแป๊บหนึ่งนะ หนูควรจะได้รางวัลด้วย นี่มันเกมใหม่เลยเหรอคะ หนูอยากได้แบบนี้มาตั้งนานแล้วอะนี่แหละของหนูคนเดียวไปเลยจ้า นายเชื่อไหมล่ะว่าฉันน่ะได้ขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งเลยด้วยนะ น่าสำหรับเกมเมอร์ที่เก่งที่สุดหรอ ว้าว พิซซ่าเต็มเลยอ่ะ คุณวอลเลสเขาน่าจะเตรียมไว้ให้ฉันน่ะแหละ หวังว่าจะมีหน้าเปปเปอโรนีบ้างนะ เดี๋ยวก่อนสิ เราต้องมาตัดสินกันก่อนว่าใครเก่งกว่ากัน เฮ้ย ฉันต้องเอาคืนนายแน่ งั้นไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะน้องชาย มาแบ่งฉันชิ้นหนึ่งดิ วันนี้มันดีจังเลยนะเนี่ย ไหนขอดูหน่อยดิ เอามือของนายออกไปเลยนะ นายนี่มันหยาบคายมากเลย ฉันหิวมากเลยอะจริงเหรอจ๊ะ ตอนนี้ฉันอิ่มมากเลย ต้องขอบคุณพ่อของฉันนะสำหรับมื้อค่ำแบบนี้ ซินดี้เหรอ นายคิดว่านายจะได้เป็นเกมเมอร์ตัวจริงเหรอ ฮ่าฮ่านายคงต้องไปฝึกอีกนานเลยล่ะ การทดสอบเกมเสมือนแบบในชีวิตจริง มันเป็นการทดสอบที่ยากที่สุดในโรงเรียนกีฬาอีสปอร์ตเลยล่ะ นักเรียนทุกคนเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อชนะเกมนี้ แต่ถ้าพวกคุณมีทักษะไม่เพียงพอ บางทีก็อาจทำให้เกิดปัญหาได้ หวังว่าจะไม่มีใครรู้นะ ไหนมาลองหน่อยสิ ฉันแค่ต้องใส่สูตรนี้เข้าไปเพื่อให้ได้เงินเยอะๆ คุณโดนจับแล้วเหรอครับ อะไรเนี่ย คุณต้องเข้าใจผิดแน่เลยค่ะ ผมคือเจ้าหน้าที่ตามจับคนโกง มาจากหน่วยงานไซเบอร์เลยนะครับ คุณแหกกฎการเล่นเกมครับ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย สาวคนนี้จะต้องเข้าคุกเนื่องจากเธอโกงการเล่นเกมครับ หนูขอโทษนะคะคุณพ่อ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย ฉันไม่ปล่อยให้ลูกสาวของฉันมีปัญหาแล้วนะ ไม่เอาชุดนักโทษนะ ได้โปรด ฉันไม่ชอบสีส้มเลยอะ นี่มันแย่สุดๆ ฉันไม่ชอบเล่นเกมแบบนี้เลย ฉันคิดถึงพ่อกับคอมพิวเตอร์ของฉันจัง ก็ได้ซินดี้ หายใจเข้าลึกๆก่อนนะ มันยังไม่จบหรอก นี่ซินดี้ พ่อเองนะจ๊ะ พ่อเหรอคะ นี่จะทำให้หนูออกมาจากที่นั่นได้ นี่เป็นกุญแจเหรอคะ ใช่แล้วล่ะ ขอบคุณนะคะ ไปรอหนูที่โรงเรียนได้เลยค่ะ โชคดีนะจ๊ะลูกรัก ว้าว นี่มันสูตรโกงหลบหนีคุณตำรวจนี่นา พ่อฉันนี่เจ๋งที่สุดเลยอะว่าแล้วว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแชมเปี้ยนเกม จี ที เอ ฉันกลับมาแล้วล่ะ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย พ่อว่าแล้วว่ามันต้อง work หนูดีใจมากเลยค่ะ นี่พวกเราเล่นเกมกันมากไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลยอะอย่าเพิ่งเพ้อเจ้อกันไปนะ รีบทำข้อสอบกันต่อเร็ว คฤหาสน์ของหนูดูดีมากเลย เหมือนกับบ้านของพวกเราเลยล่ะ เหลือเวลาอีกแค่สิบห้านาทีก็จบวิชานี้แล้วนะ ขอโทษทีนะครับ ขอผมไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม ด่วนเลยเลยครับ ไม่ได้หรอก ไม่แฟร์เลยอะโอ้ยงี้ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วสิ เขาแก้ปัญหาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่แหละเกมเมอร์ตัวจริง คุณอยากจะไปโรงเรียน อีสปอร์ต แบบนี้บ้างไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน